เทคโนโลยีล่าสุดลดริ้วรอยของญี่ปุ่น เซรั่มต่อต้านริ้วรอย ลดริ้วรอยผิวกระจ่างใส กระชับผิวซ่อมแซมผิวอย่างลึก สารสกัดจากพืชลดริ้วรอยอย่างอ่อนโยน ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย ความลับดูแลผิวสำหรับคุณแม่จากญี่ปุ่นและเกาหลี ขจัดความหมองคล้ำและปรับผิวขาวใส เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวและปรับสีผิวให้กระจ่างใส ลดริ้วรอยและกระชับผิว เหมาะสำหรับสภาพผิวทุกชนิดและทุกคน ความลับลดริ้วรอยของดาราดัง เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก เซรั่มต่อต้านริ้วรอยที่แรงที่สุด ลดริ้วรอยให้ความชุ่มชื้น ต่อต้านริ้วรอยปรับผิวหมองคล้ำ ให้ความชุ่มชื้น 10 เท่า ยกกระชับผิวลดริ้วรอย ดูแลผิวอย่างมีประสิทธิภาพและให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ส่งเสริมการเผาผลาญของเซลล์และปรับปรุงผิวหมองคล้ำ ของใช้ลับที่จะทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวกระจ่างใสลดริ้วรอยกระชับผิว ลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า 99% เผยความลับดูอ่อนเยาว์ 10 ปี เหมาะสำหรับทุกคนทุกสภาพผิว